สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอบล็อกตอนที่ ห้าร้อยสิบสอง ของโตติงต๊อง Audio Event and Communication ครับสำหรับวิดีโอบล็อกตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณสังเกตเห็นถึง Perspective ฉากหลังที่เปลี่ยนไปเล็กน้อย คุณเก่งมากครับ ความจริงแล้วเนี่ยครับฉากหลังไม่ได้เปลี่ยนครับ ไม่ได้ทำอะไรกับห้องและไม่ได้ทำอะไรกับมุมกล้องเลย แต่ถ้าเกิดคุณสังเกตดีๆครับ ขาตั้งไมค์ผมเนี่ย มันเป็นตัวใบ้ชั้นดีครับ เพราะตอนนี้ผมนั่งเตี้ยลงมาจากระดับเดิมที่ปรับเก้าอี้ไว้ ซึ่งน่าแปลกใจมากครับ ของเดิมเนี่ยผมนั่งสูงกว่านี้ถึง เจ็ด นิ้วกันเลยทีเดียวเชียว แล้วมันเป็นที่มาของออฟฟิศซินโดรมครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรานั่งสูงเกินไปเนี่ยแน่นอนล่ะครับว่าผมก็เป็นหนึ่งคนที่ชอบนั่งห้อยขาแล้วก็นั่งไขว่ห้างเราจึงต้องปรับสูง แต่เมื่อโต๊ะเนี่ยความสูงมันคงที่ แล้วเรานั่งสูง เราก็ต้องก้มครับเพื่อทำกิจวัตรประจำวันบนโต๊ะครับ แน่นอนล่ะครับว่าถ้านั่งอย่างนั้นอยู่นานๆเนี่ยสะบักครับ มันก็จะเละก่อนเพื่อนแล้วก็ลามไปถึงคอ ซึ่งผมไปหาหมอก็เลยรู้ครับว่าอันนี้คือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเลยกับร่างกายเรานั่นเองสำหรับวิดีโอบล็อกตอนนี้ครับเรากำลังจะเข้าสู่ส่วนที่มันไม่มีสาระกันแล้ว เพราะว่าผมจะมาบ่นลูกค้านั่นเองครับ คือมันก็เริ่มมาจากการสนทนาทางโทรศัพท์ ไม่ว่าเขาจะมาถามเรื่องของความเหมาะสมกับการใช้งานไมโครโฟน ระบบเครื่องเสียงของเขาในห้องประชุม blah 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 ถามราคาเสร็จแล้วปลายสายซึ่งเป็นพี่ผู้ชายก็บอกว่างั้นผมเช่าคุณเลยก็แล้วกัน จากที่ผมเล่ามาข้างต้นเนี่ยครับมันดูไม่ได้มีอะไรเลยครับ ผม jump cut ไปเยอะมากเพราะว่าช่วงของการคุยกันทางโทรศัพท์เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเลยจริงๆ มันคือการสนทนาที่ปกติมาก แต่มันมีจุดที่ผมเนี่ยเริ่มรู้สึกสะกิดใจนิดๆครับ เพราะว่าในช่วงท้ายหลังจากที่เขาเนี่ยบอกให้ผมส่งใบเสนอราคาไป เขาให้ชื่อสามคนซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในงานที่ผมต้องติดไมโครโฟน โดยให้ผมจดลงกระดาษ แล้วให้ไปค้นดูหน้าใน Google และต้องจำให้ได้ โดยเขากำชับเลยครับว่าในวันงานเนี่ย ถ้าคุณโตเจอสามคนนี้ให้เข้าไปติดไมค์เองได้เลย ตรงนี้เนี่ยแหละครับที่ผมฉงนค่อนข้างมากเพราะว่าจากประสบการณ์ของผมร้อยทั้งร้อย ไม่ว่าจะเป็นแขกบ้านแขกเมืองผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่เมือง ซี อี โอ ผู้ทรงคุณวุฒิ วี ไอ พี อธิบดีอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย เวลาที่คนสายเทคนิคจะเข้าประชิดตัว ส่วนใหญ่เนี่ยครับ มักจะไม่ผ่านด่านของผู้ติดตามครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขาหรือบอดี้การ์ดจะต้องมี organize หรือว่ามีลูกค้าของเราเนี่ยเปิดทางให้ก่อนเสมอ ผมก็เลยตอบกลับไปครับว่าในงานเนี่ยครับจะมีคนของลูกค้าเนี่ยประสานให้ใช่ไหมครับผมถึงเข้าไปติดให้ปรากฏว่าปลายสายบอกว่าไม่มีครับผมเนี่ยจะไปอยู่ตำแหน่งอื่นในงานดังนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่เจอหน้ากันในงานเลยแต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรฉุกเฉินคุณโตโทรหาผมได้เลยครับเอาเป็นว่าคุณโตเนี่ยจำสามคนนี้ให้ดีทั้งชื่อและทั้งหน้าแล้วเดี๋ยวพอถึงวันงานเนี่ยคุณโตก็แค่เดินเข้าไปขอเขาติดไมค์เลยแค่นั้นครับโอเคไหมผมได้ฟังอย่างนี้ครับก็รู้สึกว่าอืม มันก็คงจะไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากการทำงานทั่วไปเท่าไหร่เนาะเราก็แค่เดินเข้าไปโดยที่ไม่มีคนของลูกค้าหรือตัวลูกค้าอยู่โอเคครับได้ครับตามนั้นครับแล้วก็วางหูกันไป ปรากฏว่าวันงานครับ ผมเข้าไปยืนรอครับที่ตำแหน่งประตูซึ่งรับสามคนนี้เราเห็นแล้วครับว่าขึ้นเวที สิบโมงเช้ารายแรกเนี่ยเข้ามาประมาณ เก้าโมงยี่สิบ แล้วก็อีกสองรายก็ลดหลั่นกันไป ผมก็เดินตามแต่ละรายไปครับจนรู้ว่าเขานั่งอยู่ห้องรับรองห้องไหนบ้าง ผลก็ตามนั้นเลยครับผมไม่สามารถขอเข้าไปติดไมโครโฟนได้ทั้งสามคน ติดทั้งเลขาติดทั้ง เอส พี ก็คือบอดี้การ์ดเขาห้ามเข้าครับเขาบอกว่าไม่มีการประสานมาก่อนใดๆทั้งสิ้นก็ไม่สามารถให้เข้าได้ด้วยเหตุผลต่างๆนานาอะไรประมาณนั้นและนอกจากที่ผมไม่สามารถเข้าไปติดไมโครโฟนให้กับผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสามคนได้มันยังมีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ครับเลขาของผู้ทรงคุณวุฒิท่านหนึ่งเดินออกมาหาผมครับแล้วก็บอกว่าผู้ทรงคุณวุฒิจะไม่ยอมใช้ไมโครโฟนติดเสื้อผู้ทรงคุณวุฒิจะใช้ไมโครโฟนแบบถือเพราะผู้ทรงคุณวุฒิอยากจะปิดเปิดไมโครโฟนได้ด้วยตัวเองซึ่งเอากันตามจริงครับผมเข้าใจได้ครับอันนี้เกิดขึ้นประจำแต่ที่กูใช้คำว่าผู้ทรงคุณวุฒิติดต่อกันนั่นเป็นเพราะว่ากูอยากจะล้อเลขาของผู้ทรงคุณวุฒิท่านนั้นที่ใช้สรรพนามแบบนี้ทุกครั้งที่คุยกับผมไม่พูดชื่อนายตัวเองด้วยซ้ำไป ผมก็เลยเอาวะ มันเกิดคอนฟลิกต์ละเราไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ขั้นตอนต่อไปเนี่ยคืออะไรล่ะครับ ผมก็ต้องติดต่อหาลูกค้าของผมใช่ไหมครับ เนี่ยเลยครับ ปกติแล้วเนี่ยครับเวลาที่งานใดๆมันจะมีปัญหาเนี่ยการติดต่อสื่อสารมักจะทำไม่ได้ผมโทรศัพท์ไปหาลูกค้ารายนี้ครับหกสายเจ็ดสายไม่รับครับส่ง เอส เอ็ม เอส ไปให้ติดต่อกลับก็เงียบครับส่งอีเมลด้วยนะก็เงียบไม่มีปฏิกิริยาอะไรคุณคิดว่าผมเหลือ option อะไรบ้างล่ะครับที่จะต้องติดไมโครโฟนสามตัวให้กับผู้ทรงคุณวุฒิสามคนเพื่อให้เขาขึ้นไปเสวนาบนเวที มีอยู่วิธีเดียวเท่านั้นครับผมจะต้องยืนดักแม่งตรงประตูข้างเวทีอะครับแล้วก็บังคับติดทุกคนนั่นเองเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ได้มีอำนาจอะไรเราแค่คนติดไมค์และผมก็ไม่ได้มีอำนาจความรับผิดชอบอะไรที่จะไปขอไมโครโฟนแบบถือจากสถานที่มาให้ด้วยเพราะลูกค้าไม่ได้เช่าของผมไป ผมก็ไปยืนรอครับตอน เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีตอนนั้นเนี่ยพิธีกรเนี่ยกำลังเกริ่นเปิดงานดูวิดีทัศน์กันแล้ว ปรากฏว่า เก้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีครับผมได้รับโทรศัพท์จากลูกค้าครับเป็นเสียงที่โกรธและแตกตื่นมากคุณโตอยู่ไหนทำไมผมเดินมองเนี่ยไม่มีใครติดไมค์เลยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณโตบกพร่องต่อหน้าที่ผมก็โกรธสิครับผมก็เลยสาดกลับไปว่าผมไม่ได้บกพร่องต่อหน้าที่ผมโทรศัพท์ไปหาคุณแล้วเนี่ยเจ็ดสายผม เอส เอ็ม เอส ไปแล้วสองครั้งมีอีเมลด้วยนะคุณไม่โทรกลับมาเองผมไม่สามารถเข้าไปหาแขกของคุณแต่ละคนได้เพราะผมโดนหน้าห้องกั้นไว้และที่สำคัญมีหนึ่งรายต้องการจะใช้ไมค์ถือเขาจะไม่ใช้ไมค์ติดเสื้อด้วยคุณช่วยชี้แนะผมด้วยครับระหว่างที่ผมกำลังคุยโทรศัพท์อยู่เนี่ยครับผมก็เห็นผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยเดินออกมาจากห้องรับรองของตัวเองทีละคนทีละคนทีละคนจึงได้รู้ความจริงครับว่าตัวลูกค้าเนี่ยที่เป็นคนติดต่อผมแล้วก็ผมติดต่อเขาไม่ได้ในเวลาหน้าสิวหน้าขวานเช่นนี้เนี่ยเขาไม่ใช่แม่งานครับเขาเป็นผู้ติดตามของผู้ทรงคุณวุฒิคนหนึ่งในนั้นครับก็คือหนึ่งในสามนั่นแหละโดยที่ถ้าเกิดให้ผมเดานะการเช่าไมโครโฟนครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนกับทั้งสามทีมผู้ติดตามเนี่ยก็คือไปโคกันแล้วก็ตัดสินใจที่จะเช่าเข้ามาพร้อมกันให้งานมันเดินได้นั่นเองหรือพูดง่ายๆครับผมไม่ได้ทำงานร่วมกับ Organize ในงานเลยแต่เป็นการจ้างในลักษณะที่เป็นส่วนตัวหรือเกือบส่วนตัวเสียด้วยซ้ำตัวคนที่คุยโทรศัพท์กับผมก็คือลูกค้าเนี่ยครับเป็นพี่ผู้ชายร่างสูงพอสมควรผอมๆหน่อยรีบวิ่งเข้ามาเลยครับเนี่ยคุณติดไมค์เลยติดไมค์เดี๋ยวนี้เลยเนี่ยจะขึ้นเวทีแล้วเนี่ยจะทันไหมเนี่ยบลาบลาบลา ด้วยความที่ว่าผมเนี่ยมี belt pack ที่จดชื่อของผู้ทรงคุณวุฒิแต่ละคนเนี่ยลงไปอยู่แล้ว แต่ว่าตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่จำหน้าครับบอกตามตรงครับผมมองไม่เห็นความจำเป็นเรื่องการจำหน้าแขก วี ไอ พี เดี๋ยวอันนี้เราค่อยว่ากันตอนท้ายนะฮะ ผมจึงตัดสินใจครับยกขึ้นมาครับแล้วก็ขานชื่อผู้ทรงคุณวุฒิแต่ละคนจากชื่อที่เขียนอยู่บน belt pack พอผมอ่านคนแรกคนแรกก็ยกมือไม่มีอะไรปกติก็เดินมาผมก็ติดไมโครโฟนให้ผมก็มองซ้ายมองขวาคนที่สองอ่ะคุณบีครับคุณบีเนี่ยแหละครับมีปัญหาครับแล้วก็เป็นเจ้านายของลูกค้าผมคนนี้พอดี คุณบีก็เลยบอกว่า ถามจริง คุณจำหน้าพวกผมและชื่อไม่ได้เหรอ ผมก็บอกไปตามตรงว่า ผมจำไม่ได้ครับ ผมไม่รู้ว่าพวกคุณเป็นใคร ผมรู้แต่ชื่อ โอ้เท่านั้นล่ะครับ ผมเห็นลูกค้าผมเนี่ยนะ หน้าแดงก่ำเลยครับ แบบกัดฟันเลยนะ แต่ว่าเหมือนกับตัวผู้ทรงคุณวุฒิเขาก็ยิ้มยิ้มนะเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเขาก็มาให้ผมติดไมค์แต่โดยดี แล้วก็คนที่สามเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าเขาคือคนสุดท้าย เราก็ติดไมค์ให้เขาทั้งสามคนขึ้นเวทีไปทุกอย่างก็ดูปกติดี แต่พอขึ้นเวทีเนี่ยแหละครับ ผมโดนลูกค้าคนนี้ตำหนิอย่างรุนแรงว่าทำไมผมจึงไม่จำหน้า ไม่จำหน้าเจ้านายเขาไม่จำหน้าเจ้านายของเพื่อนเขาอีกสองคน ผมก็เลยตอบกลับไปสั้นๆ ด้วยความโกรธตอนนั้นครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมึงไม่อยู่ประสานงานให้กูกูติดไมค์ช้า พอมึงมาปุ๊บกูโดนตำหนิฟรียังไม่พอ พอกูเรียกชื่อเพื่อยืนยัน มึงก็ตำหนิกูอีกว่าทำไมกูไม่จำหน้า ผมก็เลยถามกลับไปอย่างกวนส้นตีน คือบอกตามตรงว่าตอนนั้นผมก็โกรธแล้ว แล้วคุณรู้จักไหมว่าผมเป็นใคร ผมไม่รู้จักคุณเป็นใคร คุณก็คือคนเช่าไมค์ก็นั่นแหละครับ คุณลองเอาชื่อผมเนี่ยครับ ไป search ใน Google ดู คุณก็จะเห็นว่าถ้าตรงนี้สามคนเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ ผมก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิในสายงานของผมด้วยเช่นเดียวกัน คุณรู้จักผมไหม คุณก็ไม่รู้จักผม เหมือนกับผมไม่รู้จักผู้ทรงคุณวุฒิของคุณ เขาก็ยิ่งโกรธหนักกว่าเดิมเขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยคนที่เป็น organize คนที่จัดงานเขาต้องรู้จักเขาต้องจำหน้าได้ ผมเคยเห็นนะบางเจ้าที่ละเอียดมากๆเนี่ยเขาปริ้นหน้าออกมาเลยนะ แล้วก็ตรวจเช็ค แล้วก็เดินประชิดเข้าหาทีละคนทีละคน ผมก็เลยตอบกลับไปว่าแล้วคุณจ้างผมมาเนี่ยเป็น organize หรือว่ามาให้บริการไมโครโฟนครับ เฮ้ยมันก็เหมือนกันนั่นแหละ มันไม่เหมือนกันนะคุณผมไม่คุยละ เงินก้อนสุดท้ายเนี่ยคุณรอไปก่อนเลยนะ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณจะได้เงินเมื่อไหร่ แล้วก็สะบัดตูดเดินไป ผมเนี่ยเกลียดนักละไอ้ลูกค้าที่แม่งแบบโวยวายเรื่องเงินเอาเงินมาเป็นตัวประกันอย่างเงี้ยกูเกลียดนัก ผมก็เลยยืนรออย่างว่าง่ายครับ ยืนรออย่างว่าง่าย ตอนที่เขาคุยกันบนเวทีจนเสร็จซึ่งใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงหน่อยๆ ตอนนั้นกำลัง coffee break ทั้ง สาม คนก็เดินลงมาครับ พร้อมที่จะให้ผมเนี่ยปิดไมโครโฟนชั่วคราวเพราะเขาก็จะเข้าไปเบรก ผมก็ปิดไมโครโฟนแต่โดยดีครับ จนกระทั่งเนี่ยผมเห็นตัวที่เป็นเจ้านายของลูกค้าผมคนนี้ ผมก็เลยพูดขำๆครับแหมเมื่อกี้เนี่ยผมก็ตกใจหมดเลยคือผมจำหน้าไม่ได้จริงๆครับต้องขออภัยด้วย เนี่ยผมทำลูกน้องพี่โกรธมากเลยนะ จนเขาขู่จะไม่จ่ายเงินผมแล้ว ผู้ทรงคุณวุฒิคนนั้นหันมาฮะอะไรนะ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะผมแค่รู้สึกเสีย self นิดๆแล้วเขาจะไม่จ่ายเงินคุณเหรอก็ผมก็ว่าอย่างนั้นนะครับก็เห็นเขาพูดกับผมเมื่อกี้ตอนที่พวกพี่ขึ้นเวทีกันไปหมดแล้วและไอ้คนที่เป็นลูกค้าผมเนี่ยก็เป็นผู้ติดตามด้วยเขาก็ยืนหน้าแดงหนักกว่าเดิมอยู่ข้างๆเนี่ยครับ ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย เขาไม่คุยกับผมอีกเลยแล้วก็ส่งเงินมาทางการโอนไม่มีการให้เงินสดไม่มีอะไรทั้งนั้นแล้วไม่คุยกันอีกเลยไม่ขอเอกสารอะไรด้วยแล้วผมก็กลับบ้าน อย่างเกือบๆจะมีความสุขเพราะงานมันก็ไม่ได้บกพร่องอะไรนั่นเองครับ คืออย่างนี้ครับผมอยากจะชี้แจงให้กับหลายๆคนได้ทราบโดยทั่วกันว่า เวลาที่ทำงานอีเวนต์เนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วครับที่คนสายอีเวนต์ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ Organize หรือฝั่งของ Technical เนี่ยเขาจะต้องเจอคนที่เป็น วี ไอ พี เยอะแยะมากมายหลายตาเต็มไปหมดครับ แต่ว่า ผมเนี่ยหรือพวกผมทั้งหมดเนี่ยในฝั่งของ Technical เนี่ยตามปกติแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องจำหน้าเขาครับเราจะจำชื่อแล้วเราก็จะใช้วิธียืนยันตัวเพราะเรามั่นใจว่าการยืนยันตัวเนี่ยมันได้ผลมากกว่าการจำหน้าครับเพราะมันเคยเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วและยิ่งโดยเฉพาะนะครับแขก วี ไอ พี ที่แก่ๆหุ่นใกล้เคียงกันแล้วก็ตัวสูงใกล้ๆกันเนี่ยไอ้อย่างนี้เนี่ยครับผิดคนกันบ่อยมากครับมันก็เลยกลายเป็นที่มาว่า เอส โอ พี ของผมเนี่ยลูกน้องผมฟรีแลนซ์ผมตัวผมเองจะไม่จำหน้าใครแต่จะขานชื่อเพื่อยืนยันก่อนที่เราจะทำอะไรกับเขาทุกครั้งครับอันนี้คือ safe ที่สุดแล้วครับแล้วเป็นวิธีที่ไม่พลาดเลยเมื่อเทียบกับการต้องไปเปิด Google แล้วก็จำหน้ามาแต่ถ้าเกิดเราพูดถึงบทบาทของ Event Organize เนี่ยอ่าแน่นอนครับถ้างานไหนเนี่ยผมถูกจ้างให้ไปรันคิว ผมก็จะต้องขอรูปของ วี ไอ พี แต่ละคนมาประกบอยู่ในกำหนดการหรือ sequence ของผมด้วยครับเพราะผมจำเป็นจะต้องสังเกตเห็นแล้วรู้ว่าคนคนนี้เป็นใครคุณจะเห็นเลยครับว่า Event Organize เนี่ยคือผู้จัดงานเขาจำเป็นจะต้องมีข้อมูลสูงกว่าฝั่ง Technical ครับเพราะ Technical เนี่ยเป็นมดงานของ Organize แล้วอย่างในงานนี้เนี่ยครับลูกค้ารายนี้จ้างผมเข้าไปในฐานะของ Technical ไม่ใช่ Organize ผมจึงต้องใช้วิธีขานชื่อครับเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุด ผมไม่ทราบหรอกนะครับว่าลูกค้ารายนี้เนี่ยมีความรู้สึกว่าเจ้านายของตัวเองเนี่ยสูงส่งหรือเป็นที่รู้จักในวงกว้างขนาดไหนอย่างไร self-center ขนาดไหนผมไม่อาจจะทราบได้ แต่ผมบอกเลยครับว่าตราบใดที่ผู้ทรงคุณวุฒิทุกแขนงที่อยู่ในประเทศไทยถ้าเกิดพวกเขาเหล่านั้นไม่เป็นที่รู้จักอย่างเท่าเทียมกันทุกคน อย่ามาคาดหวังครับว่าคนที่อยู่นอกแขนงหรืออยู่นอกสายงานจะรู้จักเจ้านายหรือผู้ทรงคุณวุฒิหรือคนที่คุณเคารพนับถือกันทุกคนครับ จบแล้วครับ สวัสดีครับ